มันหลวมบ่มันครับ
ขายหมดแล้วซุมา
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
เปิดเสียงสวัสดี
สวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ บ้านนิวคือบ่ครบซั่นดอก มันขายหมดแล้วล่ะปู่
บ่ได้ก็ขายแล้วเนาะ ของซื้อของขาย
เงินทอง
เออ
ของนอกกาย
เออ
ค่ะมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งนะคะ วันที่1สิงหา
ครับผม
2568ค่ะรอฟังเสียงปู่ของเราเนาะค่ะว่าเพิ่นสิให้จั่งใด เราก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ อันนี้ให้เป็นแนวทาง เพราะว่าให้ปู่มาเว้าเป็น เขาว่าอิหยังล่ะ
คติธรรม
คติธรรมสอนใจ
ครับ
คติธรรมสอนใจให้ลูกให้หลาน ได้ฟังแล้วก็มีกำลังแรงใจสู้ต่อเนาะค่ะ คือการทำบุญนี่ล่ะเพิ่นว่าการสะสมสร้างบุญมาบ่คือกัน หาลางเทื่อเราได้ยินอยู่จั่งซี้แล้วเราก็เอาบ่ได้
ครับผม
บางเทื่อบางทีก็เราไปเน้นตัวผิดจั่งซี้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขตัวเบอร์แม่ครูคำนวณได้7กับ2
7กับ2
มา7มา2พร้อมกับ ของเสี่ยจวนมา5ตัวเดียว
ครับผม
หรือจะหยิบจับใส่กันก็ได้7กับ2เนาะ
ครับผม
75 72แม่ครูคือบ่มักแท้ <laughs> นะ75
<laughs>
72แต่ว่าอันนั้นก็ที่มักเนาะค่ะคันว่ามี7แม่ครูก็สิมัก70 79 76นะคะพร้อมกับ
ครับผม
71เหรอคะลูก
71ค่ะ อันนี้มี7เด้นี่อันนั้นมัก7เด้นี่
อืม ครับ
อันมี7ค่ะมี2บัดนี้ผู้ใดมัก2เนาะค่ะ28 29เนาะค่ะ 28 29แต่ของเสี่ยจวนมี25นำแม่นบ่
8 29
35 85 แล้วก็ 55ครับของเสี่ยจวน
โอ้ 25 85เดี๋ยวยิ้มเพิ่นสิสรุปให้เนาะค่ะเนาะจั่งรอเบิ่งแล้วก็ฟังเสียงปู่มื้อนี้นะคะถ่ายทอดสดพร้อม
ครับผม
ฟังเสียงปู่แล้วก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะผู้ใดกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ปู่เพิ่นก็สิเว้าเป็นคติธรรมสอนใจ แล้วก็เว้าหยอกเว้า ล้อกับลูกกับหลานนั่นล่ะค่ะ
ครับผม
แต่เพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขตัวเบอร์บ่ได้บางเทื่อบางทีเพิ่นก็สิให้เป็นคำเว้าคำจาเพิ่น
แม่ครูได้ฝันได้หยังบ่ครับ
ความฝันแม่ครูฝันหลายหลาย
ฝันหลาย
มื้อหนึ่งฝันว่า <laughs> ฝันว่า รถคันของพ่อสมจิตนะคะแม่ครูเป็นผู้ขับเด้ถอยถอยถอยโอ๊ยสิบ่ตำคนบ่แม่ครูว่าสิเหยียบเบรกมันเป็นเหยียบมันเป็นการเร่งรถนั่นแหม
ครับผม อืม ครับผม
เร่งให้ว่าคันเร่งแหม ละถอยเด้ถอยทางหลังแหมถอยถอยหลังถอยหลังแหม
โอ้ถอยหลัง
ถอยหลัง
ทะเบียน
สอง
9629
ถอยบ่
9629
ถอย
9629
ว่าอย่าว่า 28
บ่ 28
ก็นี่ล่ะแต่ว่าแม่ค้รูก็เอาไว้แด่อยู่28แต่ว่ามันคือหายากให้ลอตเตอรี่มันหมดแหม
ถอยหลังโอ หายากครับ
แม่นค่ะ
หายากผู้ใดหาได้ก็ กันไว้เด้อค่ะเพราะว่าตี2ของแม่ครูถอยว่าซั่นบ่เดินหน้าเด้อค่ะถอย
อืม
เหยียบว่าแม่นเบรกแล้วนะว่าแม่นเบรกแต่ว่ามันบ่แม่นเบรกมันแม่นคันเร่งเหยียบอันจวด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 ห้วยๆสิบ่ตำหยังแต่เหลียวหลังเบิ่ง
อย่า ค่ะ
แต่ว่าก็บ่ตำหยัง ค่ะ ไปได้สะดวก
อื
ค่ะถอยแม่นหยังน้ออย่าว่าเด้อคือแม่นโตทางหน้าสิมาถอยอยู่ทางหลัง 69 บ่
ม เอออื
คือจั่งใดนั่นเอาเนาะพ่อเนาะ
ม
ครับ
<laughs> พ่อเขียนบักแอวออกความคิดเห็น
พิจารณาดูครับ <laughs>
พิจารณาเนาะค่ะแล้วแต่โชค
อาจจะ
แล้วก็มาฝันอีกบาดนี้ นอนหลายฝันหลายเพิ่นว่าฝันเห็นยิ้มตายบาดนี้คือตายโพดตายเกินมื้อหนึ่งตายแตงโมก็ตายแหม
อืม
สี่
ตายจนน้ำลายฟูมปากจนว่าเลาฆ่าตัวตายว่าซั่น
46กับ49นี่ล่ะอันนี้46กับ 49
อายุยิ้มบัดนี้อายุยิ้มเท่าใดก่อ
สี่ 48 ปีครับ
บ่ 48บ่ยิ้ม
เออ
ครับ
ถามไปแต่ว่า 46 ว่าซั่น
48 พอดีพศเด้ พศเด้
พศเกิดวัน
20เหรอ 21
ครับ
ฮะ
2พศเกิดวันที่20พศ21ครับผม
โอ๊ยแฮ่งบ่มัก21นี่แฮ่งเว้าอยู่บ่เซา
21 เลย
ก็รถม้าแดงปู่คือเก่า21อันนี้คือความฝันเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะความฝันแต่ว่ามันก็หลายฝันเนาะจักมันสิเข้าฝันใด
แต่ว่าฝันน่ะเห็นไอ้ยิ้มค่ะฝันว่าไอ้ยิ้มเอาเงินมาแจกคนแจกในหอเรานี่ล่ะเอาอัน
อืม อืมเพราะมันสิ
อืม
ฝากไอ้ยิ้มซื้อว่าซั่นเด้ซื้อลอตเตอรี่ให้ไอ้ยิ้มไอ้ยิ้มเอามาแจกคนหมดหอแม่ครูก็ได้แม่ครูได้หลายกว่าหมู่วันก็ได้นำไอ้ยิ้มได้หมดซุคน ว่าไอ้ยิ้มเป็นคนเอามาแจก
อื
บัดนี้
ม
ให้ฝันล่าสุดซะบัดนี้มื้อ
<laughs> ฝันล่าสุด
<chuckles>
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดอีหลีอันนี้สุดๆอีหลี
สุดๆอีหลีเลยครับ
ฝันว่าเพิ่นหาตั๊กแตนมาบัดนี้
อืม
บัดนี้แม่ครูแล้วไปคั่วของเพิ่นเด้ไปคั่วสุกแล้วบัดนี้เป็นผู้แบ่งอีกต่างหากแบ่งก็บ่ได้แบ่งอันให้เพิ่นอันหลายกว่าเจ้าของเด้เจ้าของก็เอาหลายคือกัน
จ้าข้อย
อืม
ครึ่งต่อครึ่งอะแหม
ครับ
แสดงว่าได้กินคักแตงโมได้กินอยู่ดอก เพราะว่าได้กินแนวมักนะคั่วตั๊กแตนแม่ครูมัก
อันนี้มื้อเช้าฝันว่าได้บักเขียบแบ่งให้แม่ครูสองหน่วย
เออ
<chuckles>
สิได้กินอันนี้ล่ะ
<laughs> เจ้าของเสียงไว้กินอีก
ครับเมื่อวานนี่ปู่สั่งลอตเตอรี่ได้ตัวใดครับแม่ครู
ลอตเตอรี่ 60ตัวเดียว
60 ตัวเดียว
เหมาเลยเนาะ
60ตัวเดียว
ค่ะเหมา 60ว่าหั้นแม่ครูก็เอา60
6006
ครับผม
มันหมด
6006
มันหมดก็60 90นั่นล่ะแล้วก็มี 17กับ70นั่นล่ะ
ครับ ครับอ่ะ
เนาะค่ะ
FC ก็ฟ้าวไปหยิบไว้เนาะ
เอาให้โชคให้หมานเด้อบัดนี้มาฟังเสียงปู่บัดนี้
ครับ <chuckles> ครับผม
เขียน60เขียน06ว่าซั่น09
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง ขอคารวะเด้อปู่เด้อมื้อนี้ผลไม้เก้าอย่างบักกล้วยเก้าหวี บักพร้าวเก้าหน่วยบักกล้วยเก้าหวีผลไม้เก้าอย่าง
อืม
ขอ ถวายให้ปู่ทุกพระองค์ที่ อยู่ณสถานที่แห่งนี้ทรงดลบันดาลให้โดนบันดาลให้ได้ ใส่วันที่หนึ่งหวยรัฐบาลไทยในปีที่เจ็ดวันนี้ชาโลกมันบานี้ ไหมพระเอกตัวจริงคือเก่าละ
ฝันให้แล้ว
นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุมเจ้าชีเจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้เทพพระเทวาทุกพระองค์ผู้ใดอยากได้โชคอยากได้ลาภผู้ใด อยากห่างอยากมืออยากดีอยากดังอยากได้อยากมืออยากได้ตัวเลขตัวเบอร์ ไปนอนเอาฝันเอาแต่ว่าฝันหาเทื่อมันก็บ่คืออีพอมันบ่คืออีพอเว้าได้ว่าซั่นว่า บ่คืออีพอเว้าคันอีพอเว้ามันได้โลดว่าซั่นว่า หูจักเชื่อได้คันบ่เชื่อบ่ให้เด้ ยืม
ครับ
คือไปฝันเอาบ่ยืม
บ่ครับ
มื้อเช้าโชว์
เอานำปู่ครับ
พอก็ย่านมันบ่ถือได้อีพอได้ฝันว่าซั่นลองฝันลองเบิ่งว่าซั่นไม่คู่ว่าจักสิถือบ่ถือโตฝันว่าซั่น บางเทื่อก็คือบางเทื่อก็บ่คือความฝันหาลางเทื่อเสียพันเสียหมื่นเสียความผู้อื่นเสียหมื่นเสียแสน เสียความแฟนเสียแสนเสียล้าน เพราะฉะนั้น ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังในขณะนี้ กนจะนาดภาคเสียงปู่ตาฉายา997ฉายา997จำไว้ให้ดี เพราะบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เรามองเห็นอาจไม่ใช่ สิ่งที่เรา ไม่คาดหวังอาจจะใช่เด้อเด้อ
ครับปู่
มือนี่บ่ออกโปก็ออกก้อน บ่ออกหัวก็ออกหาง แล้วเฮ็ดจังไดอีพอจังจะได้ การจะได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองต้องมีพิธีรีตอง การจะขอเงินทิพย์เงินเทวดา เงิน เขาเงินราบร้อย มันต้องทำแบบไหนเข้าใจไหม การเราจะของ่ายๆไม่ได้ ต้องมีพิธีรีตองต้องมีการกราบไหว้ ต้องมีการจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเราแกล้ง บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องลูกเดือดร้อนลูกจำเป็นแบบนี้ฉันลูกได้ลูกมือโชคมือราบมือโชคมือมันลูกกะทำบุญร่วมบุญชุมท่านถืออีพอเฮ็ดอีพอช้างกำลังสร้างมหาเจดีย์รุ่น19รุ่น19ยอด หอยแขนไปผู้ขาบ่มือร้ายขั้นผู้ขาได้โชคได้ราบวันนี้ได้จะ90 ล้านนั่นน่ะผู้ขาก็สิว่าถวายอีพอจะ19 บาท บาทก็คืออะไรยืม
ครับปู่
ถ้าได้90สิถวาย19ว่าท่านว่า พ่อก็เริ่มมาอ่านอวยบุญขอหลายๆมาถวายหน่อยๆมันแม่นอยู่บ่พ่อล่ะหันมันยืมคือว่าจังได๋ยืมขอถามเลยยืม
ความคิดของยิ้มของมนุษย์มนาก็บ่แตกต่างกันหรอกเนาะ
ครับปู่
ผู้ละคนสิว่าอีพ่ออย่ามาเอิ้นเอาอย่ามาหนาเลือดพ่อบ่หนาเลือดเพราะว่าพ่อบ่เลือดสิออกไหม แล้วพ่อก็บ่ได้ว่าเด้อล่ะบ่ได้ว่างกนะเพียงแต่ว่าการที่ลูกหลานสะสมสร้างบุญอยากได้เยอะแต่ทำบุญน้อย อยากได้เป็น10 ล้านเป็น20 ล้าน เป็น30 ล้าน อยากได้หลายๆแต่การกินการทานเฮา มันบ่คือไปมันบ่สมเหตุสมผลน่ะเพราะว่า
ครับปู่
มันก็จนใจผู้สิแบ่งให้นะ บางคนน่ะเริ่มลูกคิดลูกหา อยู่รอบมื้อนี้ละ แล้วก็อยู่ต่างประเทศขอพอมาน่ะได้เงินหมดบ่พอบ่อยากช่วยเด้อลูก บางเทื่อบางที่บุญเฮาบ่ฮอด ยังบ่ถึงเวลาเบิกบุญ บางคนก็คือโชลงโชใจคือจังบักที่ถามพอนั่นน่ะ เฮ็ดอีพอพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคืออีนางประไพ หอยแข็งไปไม่คู่พาไปใช้ก็ไป ก็บ่ได้เหมือนเดิม
ครับ
เป็นหยังคือบ่ได้ ยังบ่ถึงเวลาเบิกมันก็เลยมีแต่เหมิดก็เหมิดมายืม
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้หำกับอีนางประไพมาสิมาขอ เงินพ่อได้ไปจัดงานค่ายวันเกิดว่าซั่นว่าชื่อว่าซั่นยืม
ครับปู่
พ่อสิพิจารณาดอกตรวจต่อตรวจดอกยืมมันบ่เว้าออกกระจายข่าวดอกยืม
<chuckles>
บัดนี้ละหำสิบ่ได้อยู่ดีกับอีนางประไพ พ่อบอกหน่อยปู่ตาบอกตัวไหนนึปู่ว่าจะปิดเป็นความลับ ว่าซั่นว่ายืมพ่อบอกไว้ได้นี่แม่นอีหลีเป็นความลับอีหลีเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ ครับ <laughs>
โชว์สนั่นหวั่นไหวแล้วปู่
ได้บ่บาดนี่บอกที่ถามพ่อบ่ได้เงินหูดีละบาด แต่ว่า ชุ่มนางโซโลเชเดชุ่มชาฟังอยู่นี่ก็ได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ครับ
ผู้ฮักกับมือผู้ช่างกับมือผู้ขี้เดียดกับมือเบิ่งมือ ผู้ขี้เดียดปูกับมือผู้ขี้เดียดแม่คู่กับมือ ผู้อิจฉาตาร้อนกับมือผู้ฮ้อนผู้ฮ้อนผู้สิร่มสิตายกับมือเหมือนเดิม
ครับ <chuckles>
กูสิช้าเบิ่งว่าสิออกว่ากูจะไม่เหยียบแค่ตีนว่าซั่น ผู้ใดเอาเลขพ่อไปเหยียบแค่ตีนผู้นั้นตีนโพ่ง แล้วก็ตีนเน่าแล้วก็ตีนเหม็น
สาธุเจ้าค่ะปู่
ร่องเบิ่งโลดมาเหยียบร่องเบิ่ง ออกบ่ออกกับพ่อง พ่อฮอดปากพุ่นน่ะ ผู้ใดเว้าปากกับโพ่งพร้อมเรื่อง
ครับ <chuckles>
โพ่งว่ามันโพ่งธรรมดาเน่าเหม็นพร้อมเรื่อง โอ้ยพ่ออย่าเว้าคักหลายเอาแม่นอีหลีเด้อ คันบ่ถือบ่ฮักบ่ศรัทธาก็อย่าพากันเอาไปเหยียบไปย้ำอย่าพากันไปเบิ่ง มันหนักสมองเข้าใจไหมหัวมีไว้ตั้งบ้าซื่อๆบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านสมองของยืม หรือว่าเว้าคือหยังเนาะยืมเนาะ
ครับปู่ <chuckles>
เนาะแตงโมเนาะ
ครับ
เนาะเขียนบักเอเนาะ
ครับ
ให้แต่ผู้เขาศรัทธานั่นเบิ่งให้แต่ผู้เขาฮักแม่คู่นั่นเบิ่งให้แต่ไผฮักปู่ตาก็จังเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะปู่
เบิ่งให้มันเบียดหูเบียดตาเฮ็ดหยังเด้อ เฮ็ดให้เจ้าของทุกข์เฮ็ดหยังฮู้จักว่าเบิ่งแล้วมันทุกข์อย่าเบิ่งเข้าใจโอเคจับโปกฮู้จักว่าเลขบ่ถูกชื่อจะแตกหยังเนาะ ก็ไปชื่อเลขเจ้าของ มาถามเลยว่าบ่รอเบิ่งเฮ็ดหยัง ให้นั่นคือว่าสิให้รู้เขาไว้ออกแล้วอีเฮ็ดจังได๋ แล้วเขาให้เขาก็ให้เห็นบ่เมื่อคืนเมื่อคู่ยังได้ ไปไล่คูบยืมหกหกเกือบตายเมื่อคืน66กับ17น่ะยืม
ปู่
เล่นหน้าเล่นหลังเล่นหน้าเล่นหลังมันคูบมันเล่นพวกอะไรคูบอะไรคูบจนเกินเวลาพุ่นน่ะเมื่อคืน เมื่อคู่ได้อัญญะบ่บาดขอชื่นเดี๋ยวพอจะแขนสองแขนเดี๋ยวว่าซั่นคันบ่ให้ก็หน้าบูดเด้อ โอ้แต่เพิ่นอารมณ์ดีก็บ่นี่ แน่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 พุ่น เพิ่นม่วนหลาย แต่สองสามแขนดีใจร้ายมื้อนี้สิเป็นห้างอยู่
โจรยังได้อยู่บ่ปู่โจร
สาธุสาธุปู่
โจรปล้นอีกรอบเดือดรถพ่อมึงดู เอารถแดงพ่อไปปล้นเพื่อนโอ้ แต่ว่ามื้อนี้สิเอารถไผเนาะ เบิ่งก็เด้อว่า รถบ่แค่เอกก็ซ้ำซากซ้ำซาก ไม่เอา เบื่อ สงสัยสิได้ใช้รถใหม่เด้อ
ครับปู่
งวดนี้ใช้รถเก่าบ่ได้ ช่างบ่ดีช่างคุขะช่างเป็นลูกร่างบ่ได้ไม่ได้ ต้องสิได้เปลี่ยนรถซะแล้ว รถคันใดเก่าบ่ได้หรอกสิได้เอาคันใหม่ล่าสุดนี่แหละ
ครับ
จะได้ออกราชตระเวน แล้วมันคุบยากมันขึ้นเกือบมันตายอยู่บ่ เมื่อคู่เห็นใจพ่อบ่
ให้ปู่รีไปครบซอยปู่
เห็นใจพ่อเด้อบ่ลืม
ครับ
อันนี้ก็น้อยลงน้อยลงทุกขณะเลยไม่ลืม ใช้แขนมันไปซ้ายอันเปิดเด็ดเปิดราดป้ายืมนิ้วโป้กับบ่มือเห็นบ่
<chuckles>
โอ้ยสิได้กดไลค์กดแชร์ได้แต่กดไลค์กับกดแชร์ได้นิ้วโป้นี่
ครับปู่
บ่มีประโยชน์พะเยาอีหยัง นิ้วก็บ่ใช้ให้อันนี้ไปโคบอันนี้ก็โคบเนาะ
ครับ
แต่ว่าสองนิ้วนี่จื้อ เฮ็ดจางปางอยู่ผู้ใดเนาะสิสมัครใจเนาะงวด คันผู้ใดสมัครใจก็สิให้แค่2-3 ล้านนี่แหละยืมบ่ให้หลายดอก เพราะมันหัวล้านเด้อยืม แต่ว่ายืมคือสิบ่มีปัญญาแล้วล่ะพ่อว่าซั่น
<laughs>
ขึ้นหมดแล้วว่าซั่นแม่นอยู่ดอกยืมบ่เอานำยืมดอก
ครับ
อีนางชาลิสาก็คือสิบ่ให้ดอกเด้อเบิ่งทรงมันก็หมดหลายเนาะ อีนางวัฒนาก็คือสิบ่ได้เนาะ อีนางโสมบังอ่อนก็คือสิบ่แม่น อีนางอ่อนนิชาคือสิแม่นอยู่เด้อ อีนางอ่อนนิชาเดี๋ยวสิตกลงกันอยู่กับอีนางอ่อนนิชา
อ่อนนิชาคำนกขุมบ่ปู่
อีนางอ่อนนิชาคำนี้เจ้าเฮ็ดกับเขาอยู่น่ะ
ครับปู่
จิดาภา
สิขอเว้นจักวงอยู่กับอีนางจิดาภาวิชาราช ได้อยู่มันบ่
ได้อยู่จ้ะปู่
ได้อยู่เนาะ นี่แหละ นี่แหละเอาข้อเป็นกระใช้คือว่ายืมบ่เอาเพื่อนหรอกยืม
ครับ
เอาครั้งละ5 บาทนี่หรอกยืม คือพอ5 บาทมันหมายความว่าจังได5 บาทนี่มันก็สิบ่มีหาอยู่บ่ลืม มีหาเด้อ คำว่าหานี่บ่พอเรียกร้องเด้อ
ค่ะ
ครับ
พ่ออยากได้แหวนไหม
ปู่อยากได้แหวน
โอ้ยอย่าว่าเขาว่องกลุ่มกูก็มันเบื่ออะไรเมื่อกู
ว่าศูนย์
มือละนิ้วโป้นี่ละมันบ่ทันมืออยู่นั่น เอาจักวงได้นี่เด้อ ข้างนี้ก็วงหนึง ข้างนี้ก็วงหนึงอันนี้มันครบแล้ว เนาะ ก็สิเอาแต่น้ำผู้เขาได้ละยืมผู้บ่ได้ก็คือสิเอาบ่ได้ดอก
ครับปู่
ผู้เขาให้ก็จังเอาบ่ให้พ่อก็บ่เป็นหยังดอกเอาหญ้าขีดกากมาเฮ็ดก็ได้ดอกหญ้าขีดกากเคยเห็นบ่เอื้อมอยู่นำไร่นา
เคยเห็นครับปู่ <chuckles>
เฮ็ดเป็น
5 บาท 5 บาทเอาสองวงบ่จ้ะปู่
ห้าเอาสองวง วงละหาเด้อ
จ้ะ
บอกเขาเอาสองวง ช่วงนี้มันครบแล้ว วงละห้าเอาสองวงเข้าใจเนาะ เอาผู้ใดมือ คิด อยากคิดอยากสั่งหรือว่าอยากอธิษฐานจิตกับว่าร่องเบิ่งเนาะลูกเนาะอันนี้เราจะบุญถึงท่านไผมันแข่งกันว่ามือได้หรอก ไม่ใช่ปู่ตาเรียกร้องแต่ปู่ตาให้เป็นคติธรรมสอนใจเนาะเสียเบื่อเนาะ
ครับ
ผู้ใดขี้เกียจก็ไปซื้อเองนะลูกนะ
ครับ
อันนี้พ่อมีลูกมีหลานน่ะพ่อก็เรียกร้องได้ธรรมดา ลูกหลานเขาเป็นคนไปเบิกเงินให้พ่อไงแม่นบ่ยืม
ครับปู่
เอาขั้นว่าให้ลูกหลานไปคือพ่อสิไปได้สิพ่อเขานั่นช่วงเขาสิเห็นพ่อสิแม่นบ่ค่ะ